ไปคันไหน
ไปคันไอ้เอี้ยง
คันไหนอ่ะ
เนี่ยคันนู้นที่มีหลังคา
อ๋อ ฉันนึกว่า
ครับ
ซาเล้งเขาไม่
เราจะพาเข้าป่า
เขาไม่ไปทางเดียวกับเรานี่
หาดูต้นไม้ในป่า โอ้ ต้นอะไรต่อต้นอะไรเนาะ เพราะป่านี้ก็อยู่ติดสำนักสงฆ์นี่แหละ พอดีผมกินข้าวเสร็จ พาท่านเดินดู โอ้โห รกใช้ได้เลย โอ้ ต้นไม้ ในป่านี้ก็มีไอ้ต้นกลอย ต้นกลอยครับ ต้นกลอยก็หัวใหญ่นะ เห็นน้องสาวบอกหัวใหญ่ โห แต่ผมจะเข้าไปยังไง ป่านี้รกมากเลย โอ้ รกจริงๆ ผมก็จะพาไปดูหน่อไม้ แต่จะไปไม่ได้แล้วล่ะ ดูครับป่า นี่ป่าก็เขียวดีเนาะ เออ นี่ไงกลอย กลอยครับ นี่ อันนี้กลอยนะครับ ขูดลงหัวจะใหญ่ แต่ผมก็จะพาเข้าไปลึกๆแหละ แต่ดูแล้วไม่น่าจะไปได้ ไม่น่าจะไปได้ โอ้โห เดี๋ยวผมดูฝั่งนู้นที่จะไปได้ไหม โอ้ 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 เออ ขาด้วย ระวัง โอ้ โอ้โห น่าจะได้แค่นี้แหละครับ ผมดูคิดว่ามันจะมีทางลง ไม่มีทางลงเลย รกมากๆ ครับ เดี๋ยวให้ดู มันไม่มีทางลง เออ ต้นนี้ก็สวยนะ ใบสวย อยู่ในป่า รกมากครับป่า โอ้ ผมก็จะพาไปดูหน่อไม้ลวก เดี๋ยวเราจะเข้าไปไม่ได้ละ ป่ารกมากๆ โอ้โห นี่ไงครับ กลอยครับ กลอย เนี่ย กลอยนะครับ หัวใหญ่ แต่สมัยก่อนนี้ แถบทุ่งนาก็มีนะ แถวทุ่งนาก็มี นี่ เครือกลอย เครือมันต้นมันก็จะมีหนาม ตอนนั้นย่าผมก็ทำให้กิน ก็เดี๋ยวผมลงไปอีกหน่อยดิ โอ้ โอ้โห ป่าเข้าไม่ได้ละ โอ้ ครับ เดี๋ยวให้ดู สมัยย่าผมทำให้กิน แกก็จะขุดหัว ขุดหัวขึ้นมา แล้วก็เอาไปฝาน ฝานแล้วก็แช่น้ำ เอาไปแช่น้ำ แช่น้ำ ผมไม่แน่ใจว่าแช่กี่วัน แล้วเสร็จแล้วก็เอามาเหยียบ <laughs> ใช้ตีนเหยียบเลยนะ <laughs> ใส่ถังนั่นแหละ ใส่ถังแล้วตีนเหยียบ เหยียบ อ้าว ครับนี่ โอ้ อันนี้ก็ย่านางครับ ย่านางเนี่ย <laughs> ถ้าได้หน่อไม้ก็ย่านาง ในนี้ก็มี โอ้ย โอ้ย เออ ป่าก็เย็นดีครับ แต่ก็ร้อนหน่อยตอนเราเดินนี่แหละ เออ ผมมองเข้ามาคิดว่ามันจะไม่รกเท่าไหร่โอ้โหกลายเป็นรก โอ้เครือกอยเยอะเลย เครือกอยเยอะเลย โอ้ อ้าวเครือกอยเยอะ ครับนี่ครับ เยอะแยะเลยครับเครือกอยครับกอย เนี่ย ขุดมา หัวน่าจะใหญ่นะแถวเนี้ยเพราะว่าเขาไม่ได้ขุดกันเนี่ย หัวน่าจะใหญ่ โอ้โหนี่ <laughs> โอ้ นี่ครับ อย่างใหญ่เลย ใบอย่างใหญ่เลย โอ้ สุดยอดสุดยอด นี่ขุดมาน่าจะหัวใหญ่ ทุกวันนี้คนก็ไม่ค่อยขุดกันแล้วเนาะ และแถวแถวนี้ก็เป็นป่าสงวนอยู่นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าถ้าขุดเข้าไปจะผิดกฎหมายหรือเปล่า เป็นของป่า ของป่าสงวน เขตป่าสงวน โอ้ โหเยอะเลยครับกอยครับ นี่ครับ นี่ นี่ก็กอย โอ้โห เยอะแยะเลยครับ โอ้ ไม่ต้องเข้าลึกเลยครับ ลงไปนิดเดียว เยอะแยะเลย ถ้าขุดในหัวใหญ่แน่นอน เออ ครับ นี่กิ่งไม้ ตอนเป็นเด็กนี่ผม ขึ้นหนาๆนี่ผมขึ้นเลยนะขึ้นข้างบนต้นไม้อะ เขาเรียกต้นอะไรต้นชงโค ขึ้นไปนอนเล่นบนต้นไม้ได้เลย ข้างบนอะบนใบมันได้เลยเนี่ย ต้นเนี้ย ต้นชงโคเนี่ย ดูครับ กิ่งมันจะพันกันไปพันกันมาเหมือนเถาวัลย์ ครับ เหมือนเถาวัลย์เลย พันไปก็พันกันมา โอ้โห โอ้โห กอยเยอะจริงๆ ครับ นี่ก็กอย นี่ครับ พาต้นไม้ขึ้นไปแล้ว เยอะมากๆ เยอะแยะเลย เยอะแยะเลยครับ ยังไงเดี๋ยวผมออกจากป่าก่อน วันนี้ ยังไงเดี๋ยววันหน้า ผมจะพาท่านไปดูไอ้หน่อไม้ หน่อไม้ลวกเนาะ หน่อไม้ลวก อ้าว มาเกาะอะไร โอ้ ต้นไม้ ให้มันเอนวะ น่าจะไม่ให้มันเอน ไป ไปแล้ว กลับกันแล้ว กลับแล้ว นี่ครับ ยานางเยอะจริงๆ ยานาง โอ้โห นี่มะพร้าวลูกอย่างใหญ่เลย มะพร้าวลูกอย่างใหญ่เลยครับ ครับ มะพร้าวอย่างใหญ่เลย เออ
ไม่ถวาย ไม่ถวายแล้วถ้วยชามอะ จะให้เก็บขึ้นมาไว้ข้างบนแล้ว จะไปทำหลายๆ ครัวใหญ่
ไป ไป
มันดีแล้วมีหลายครัวใช่ไหม
ย่ามาเอานี่เร็ว
อะไรอ่ะ
ถ้าไม่มีอะไรให้ก็ไปเถอะ
ไป ผมให้ดูวิว
ได้กี่ภาพไปแล้ว
อีกรอบ
ถือรอบเลยอะ
รอบนึง อีกรอบนึง โอ้ วิวสวยมาก
เออ น่ะ ถ่ายค่ะ
ๆ วิวสวยดีครับ
เอาลงไลน์ไปกรุงเทพฯ โน่น ก็จะได้มาช่วยทำมั่ง อันไหนที่ยังไม่มี
วิวสวย
ไม่มีหน้าต่างโน่น ถ่ายศาลายัง ถ่ายศาลาโน่นยัง
อ๋อ ถ่ายแล้ว อุ้ย เอียง <laughs> เอียง เอียง โอ้ ครับ วิวสวยครับ เดี๋ยวผมไปก่อนวันนี้ โอ้ ต้องกลับไปกินยาอีก ครับ ครับ สวัสดีครับ ไปก่อน ไปก่อน